อะไร อย่ามาถีบกูนะ อย่ามาถีบกูนะ ยิงว่าหัวหัว ยิงว่าหัว มึงว่าหัวหัวไอ้ น้อยไปเราจริงว่ะ
โอ้โห เขาวิ่ง เงียบก็เงียบดิ
อย่าเข้ามานี่อย่าเข้าอย่าเข้า
ก็ใจเย็นแล้วเรียกตั้งนานไม่ออกมาละ
อะไร อย่ามาถีบกูนะ อย่าถีบกูนะกูทำอะไรมึง
อย่าไปเข้าไปทำร้ายเขาดิ
แล้วมาถีบกูทำเหี้ยอะไร มาถ่ายกูทำเหี้ยอะไร มึงอย่ามึงอย่า
เงียบนะ
มึงอย่านะ
มึงอย่าไปเย็นนะ มึงเงียบ
เงียบดิใจเย็น
มีตำหนิในโรงผ้า นั่นคือพฤติกรรมคุณ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ฟาดหมอปลา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มึงก็ลองฟาดดิ
ฟาดตายแน่
พฤติกรรม
เข้ามาที่หนูถีบประตูเข้ามาเขากำลังจะเกี้ยวใส่ไอ้นั่นน้อง สักทีมั้ง อย่านะเยี่ยม ยิ่งกว่าที่มึงคิดแล้วกัน อย่า
วางแผนเหี้ยอะไรมึง
หัวเหรอหัวเหรอ
ไอ้มึงจะมาทำไม
เล่นเหรอฮะ
มึงไม่สบาย
ไม่สบายเลยเมื่อกี้ พ่อบอกแข็งแรงแต่หัวกู อย่าทะลึ่ง อย่าทะลึ่งอย่าทะลึ่ง
สรุปกูมาจับพระมาจับเมียวะเนี่ย
ไม่มันแตะพี่มันแตะพี่
ไปเอานี่ออกก่อนคุณมีอาวุธนะ
เมื่อกี้ว่าหัวหัวเมื่อกี้ว่าหัว น้อยไปเราจริงว่ะ
ยังวะ โอ้โห เขาวิ่งหนี